ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ พาชมนะครับวิวดอยนะครับทางเชียงใหม่เนาะ โซนนี้นะครับก็จะ มาสู่ อำเภอสะเมิงนะครับ ก็จากจุดนี้นะครับไปอำเภอสะเมิงนั้นก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเนาะ ถามว่าไกลไหมก็ไกลอยู่นะครับ ก็เป็น ทางดอยเนาะคือทางบนดอยนั่นเองนะครับ ก็ เราก็ ยังต้อง ทำหน้าที่กันอยู่นะครับเพื่อนๆดอยตรงนี้นะครับที่เพื่อนเห็นนะครับ มันก็จะเป็น เทือกเขาของดอยสุเทพอะเนาะแต่ไม่เป็นชั้นที่สูงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นชั้นที่ลดต่ำลงมานะครับ บรรยากาศสวยมาก ดอยเนาะหรือภูเขาทางเชียงใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นอำเภอหางดงเนาะ จากตัวอำเภอหางดงมาตรงนี้นะครับ ประมาณ สิบห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็จากนั้นไปเราก็จะไปสะเมิงเนาะก็ ยี่สิบ กิโลนะครับ มันก็จะประมาณ สามสิบห้า ไม่เกิน สี่สิบ กิโลนะครับ ทาง อำเภอสะเมิงเนาะผมจะมาแวะซื้อ กับข้าวกันอยู่เนาะ ก็ว่าจะซื้อข้าวมันไก่นะครับ ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวกินข้าวขอบคุณที่รับชม บ๊ายบายครับผม